สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหลิง
อายุเท่าไหร่
อายุสิบหกครับ
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่สปปลาวครับ
เอ้าสปปลาวสบายดี
สบายดี
อยู่แขวงใดล่ะ
อยู่แขวงจำปาสัก
จำปาสักตีโอเราอยู่ลาวปิดเทอมหรือเปิดเทอม
ปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้วแต่อย่าปิดใจนะ
อุ๊ย
แล้วปกติมาเล่นคนเดียวเหรอเพื่อนไปไหน
เพื่อนอะเพื่อนมันติดแฟนหมด
เอ้าแล้วหลิงไม่มีแฟนเหรอ
<laughs> ไม่มีค่ะ
เคยเคยมีแฟนไหม
เคย
เราเราเลิกทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ดีแล้วพอทีเนี้ย
อ้าว
เลิกไปวันหนึ่งแล้วเขาก็ไปมีคนใหม่
โอ้ข้ออ้างข้ออ้าง
ใช่คือแบบ จุกอะไม่รู้จะพูดอะไร
คือเดี๋ยวคนคนในเกมเหรอ
คนในเกม
โอ้หลิงอย่าไปเชื่อคนในเกมเยอะดี พวกเนี้ยเชื่อใจไม่ได้หรอก
ใช่ ถึงว่าไม่มีแฟนเลยตอนเนี้ยไม่อยากมีแล้ว
เออ เออยังยังไม่ต้องรีบหรอกอายุสิบหกเอง แล้วแล้วอยู่ลาวมีอะไรแซ่บ
ก็มี ตำบักหุ่ง แซ่บสุดละ
ๆเอาแล้วแล้วหลิงแซ่บบอ
เฮ้ยแซ่บ
โอ้ยแซ่บวะซาน แล้วแบบเออจะจีบสาวลาวนี่ต้องทำยังไง
อ๋อก็ต้องไม่เจ้าชู้ นั่นแหละ
เฮ้ย แล้วแล้วหลิงชอบบ่าวไทยหรือบ่าวลาว
ไล่หมดนะ
อ๋อได้หมดขอแค่ไม่เจ้าชู้
ขอแค่แบบ ใช่ไม่เจ้าชู้
แต่เราเจ้าชู้นะ
อ้าว
ชู้แต่เธอไม่รอบชอบแต่เธอไม่รู้
อุ้ย
เป็นคนลาวทำไมเว้าไทยได้
เอาค่ะ นี่หมูเป็นคนไทยไหม
มีเพื่อนเป็นคนไทยในเกมเหรอ
เจอกันอีกที
อ้าวแล้วถ้าไม่มีเพื่อนเป็นคนไทยก็จะพูดแต่ลาวอย่างเงี้ยหรอ
ก็พูดได้
พูดได้หมดเฮ้ยเก่งนะเนี่ย
ใช่
อันนี้อยู่ลาวอยู่ลาวอยู่มไหนมเดี๋ยวนะมมห้า
ไม่ใช่มหก
มหกโอเค
ใช่
มีถึงมเจ็ด
ใช่มีถึงมเจ็ดไม่ดูได้ไงอ่ะ
รู้ดิเราเจอคนลาวมาเยอะ เราเราอยากมาอยู่ไทยบอ
ก็อยากไปหรอก
เอา
ผู้บ่าวไทยรายใจ
เอาหาว่าวไร
ความจริงเนี่ย
ผู้บ่าวไทยนี่ฮักแท้เด้
แหนมาเนาะ
แมนตัวเนาะ เธอเธอ
ฮะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ
จบแล้ว
<laughs> จะไว้จัง
เอ้า กำลังเพลินอ่ะดิ
<laughs>
เฮ้ยให้ใจอะไรเขินนะ
หนูเขินมากกว่า
เอ้าเขินทำไม
เขินดิ
ร้องร้องเพลงให้ฟังชอบเปล่า
ชอบ
ชอบเพลงหรือว่าชอบคนร้อง
<laughs>
เอาขำ
เอา ชอบคนครับ
เฮ้ยบ้าเปล่า เนี่ยลิงร้องให้ฟังบ้างดี
ร้องไม่เป็นครับ
เฮ้ยคนเราต้องมีเสียงเพลงในจิตใจ
ไม่ ดึกแล้วเดี๋ยวแม่ด่า แอดเพื่อนได้ไหมอ่ะ
แอดเพื่อนเพื่อนเต็ม
อืมไม่พี่
ถ้าอยากแอดต้องร้องเพลงให้ฟังก่อน
หนูร้องไม่เป็น
งั้นคุยคุยกันก่อน
คุยอะไรอ่ะ
ก็คุยเรื่อยๆไงแก้เหงาแก้เบื่อ เธอชื่ออะไรในเกมเนี่ยเบบี เบบีแปลว่าเด็กน้อย
ใช่ครับ
หรือว่าแปลว่าที่รัก
แปลว่าที่รัก
เฮ้ย อยู่โรงเรียนชอบวิชาอะไร
ภาษาลาว
ภาษาลาวเฮ้ย
ใช่
ภาษาลาวค่อยฮักเจ้า
<laughs> ใครก็ฮักเจ้าคือกัน
เฮ้ยป้าเปล่า แต่แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
หึ ครั้งอะไร
ครั้งหนึ่งฉันเองก็เคยออกตามหาแต่ว่ามันก็ต้องผิดหวัง เมื่อปลายทางของฉันนั้นว่างเปล่า รู้ดี ว่าเธอคงไม่ ย้อนมาแต่ฉันยอม ทุกอย่าง ยอมทำทุกทางให้เธอย้อนคืนมา นานเท่าไร แต่ดูเหมือนว่ามันยังไกล และดูเหมือนเวลาไม่เคยทำมันให้จาง บอกหน่อยเถิดรัก บอกว่าเป็นเช่นไร ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไร ทำไมเมื่อมีรักฉันจึงต้องช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นขอได้ไหมให้ฉันไม่รักใคร อีกเลย
เอาหาย
ไม่ได้หาย
อ๋อเงียบเงียบทำไม เอาไม่ตอบ
ฮัลโหล
เออ อย่างเงียบสิ
ไม่มันหวา
เป็นไงชอบเปล่า
ชอบ
โอ้ชอบตลอดเลย
ชอบทุกอย่างที่เป็นพี่อะชอบทุกอย่างที่เป็นพี่อะ
อีอีแม่ดุบ่
ฮะ
อีอีแม่ดุบ่
บอแม่ใจดี
ว่าว่าสิไปขอลูกสาวน้ำเพิ่นอยู่
มาทำไม
เอามาทำไมอันค่าสินสอดเท่าใด
โอ้ยบ่แพงดอก
บ่แพงดอกจะกีบ
สิบห้าล้านกีบมาลูก
สิบห้าล้านกีบป๊าดจักบาทวะข่อยไปแล้วเด้อไปพอกันไหมเด้อ
โอเค
หักเด้อ
ไม่ใช่ไหมโอ้โหพี่ชายพี่ชายเล่นในคอมอ่ะพี่ชาย
โคตรเพราะเลยอันนี้ไปไปโซนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับแล้วพี่ชายเล่นไหมอ่ะ
เราเรายังไม่เล่นอันนี้คนไหนคุยกับเราเนี่ย
ไม่รู้
เอาไม่รู้ได้ไงเอางี้หัวห้องชื่ออะไร
ไม่รู้ไม่รู้ ของห้องชื่อเอมี่ครับ
ชื่อเอมมี่กับเฮ้ยใครเข้ามา
ไม่รู้
เอาเพื่อนใครสวัสดีครับ
ไม่รู้
แล้วเราเมียต้อมชื่ออะไร
เมียต้อมชื่ออะไรเมียต้อมชื่อเมรี่
อันนี้คือเพื่อนกันรู้จักกันอยู่แล้วหรือยังไง
เออรู้จักกันเป็นเพื่อนกันครับ
อยู่จังหวัด
จังหวัดขอนแก่นครับ
เฮ้ยที่เดียวกับเราเลยคนบ้านเดียวกันตัวนี้
แมนแมนแมน
เอมมี่อายุเท่าไหร่
อายุสิบสี่สองคนครับ
สิบสี่สองคนแสดงว่าคนนั้นเขามีแฟนแล้วอะไรนะเมียต้อม
เลิกแล้ว
อ้าว
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกเลิกแล้วก็รีบเปลี่ยนชื่อนะ
ก็จะเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน
เออรีบเปลี่ยนจะได้จะได้ไม่ต้องเห็นชื่อเขาเฮ้ยนั้นก็เลิกขำดิเขาเขากำลังเศร้าอยู่ขำไม่ดูเวลาเวลาเลยเฮ้ยแล้วแล้วเอมมี่โสดเปล่า
ไม่ชัวร์มีผัวแล้ว
โอ้แล้วผัวไปไหน
ตายแล้ว
อ้าว
หาพูดเด้อหาพูดหาอย่าหาพูดอย่าหาพูดเอ้ยพี่ชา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 ย
เพิ่งเผา
อ่าเรียกครั้งเดียวก็รู้แล้วว่า
พี่ชายไปลบเพื่อนในเกมคนสองคนสามคนได้ไหมอะ
เฮ้ยอย่าแอดดีมันเต็มแล้ว
เอาพี่ชายพี่ชายไปแต่งตัวดีๆได้ไหมหนูรู้ว่าพี่ชายสายเติมเนี่ยดูขั้นดี
อันนี้มันก็ดีทำไมเธอเฮ้ยอย่างนี้เธอแบบดูถูกการแต่งตัวนะ
ไม่ใช่พี่ชายหนูอยาก
เออคนเรามันชอบไม่เหมือนกันดิ
พี่ชาย
ว่า
พี่ชายลบเพื่อนเออ
ลบอีกละเอาเอางี้อยากอยากแอดมีข้อแลกเปลี่ยน
อ่า
ร้องเพลงให้ฟังก่อน
ร้องเพลงไหนอ่ะ
เพลงที่เอ็มชอบฟังอ่ะ
หนูร้องเพลงแบบโรแมนติกได้ไหมอ่ะ
อ่ะลองดูเฮ้ยตั้งใจร้องดีๆนะไม่ไม่ผ่านให้ร้องใหม่นะ
พี่ชายพี่ชายเตรียมฟังหรือยังอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอขอไอ้นี่ก่อน ขอเอ่อ ขอทดสอบก่อนว่ามันได้ไหม
อ่าโอเคโอเคเอาให้เวลาเตรียมตัว
A few moments later.
พี่ชายพี่ชายเตรียมฟังนะ
อ่า
เธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้า แสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้นถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลม หายใจ และมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน
จบแล้วพี่ชาย
เฮ้ยโคตรเพราะเลยโอเคอาร์แอด ตามสัญญา
พี่ชายแล้วพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อสเต็ก
สเต็ก
ใช่ตามชื่อเลยเนี่ย
โอ้โห
เป็นไงชื่อน่ากินเปล่า
น่ากินจัด
ก็เรามันเป็นแค่สเต็กคงเป็นคนที่ถูกสเปคของใครไม่ได้
เชฟ
อ๋ออันนี้คือเอ็มมีแฟนแล้ว
ใช่
เอาเอาสมสมมติสมมติยังไม่มีแบบชอบสเปคแบบไหน
รุ่นพี่สูงกว่า
รุ่นพี่
แล้วก็ โรแมนติกแล้วก็
เฮ้ย
ดูแล้วแบบดูแล้วโอ๋อ่ะเออประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ไม่เจ้าชู้ด้วย
Okay.
แล้วแล้วคนปัจจุบันเนี่ยถือว่าตรงสเปคไหม
ไม่
เอาเอา
พี่ชายแล้วแบบพี่ชายร้องเพลงให้หนูฟังได้ไหมอ่ะ
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้ที่พี่ชายชอบอ่ะ
เฮ้ยมีใครเข้ามาเนี่ยโอ้ยิ่งเขิน
อุ๊ย
เพชร
อันนี้เพื่อนหนู
อือหือ
ร้องมาร้องมาร้องมาเราฟังอยู่แล้ว
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ ฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ขอให้เธอรับรู้เอาไว้ ฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
พี่ชายอู้พร้อมมากเลยอ่ะ
เพราะตรงไหนเพื่อนออกเลยอ่ะโอ้เศร้า
เอาเอา
แบบร้องยังไม่ทันจบเลยเพื่อนออก อ๋อเพราะเพราะไหม
พอครับ
เฮ้ย เพราะอะไรถึงร้อง โอเคเดี๋ยวเราไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ห่อหมกฮวก